วันนี้โอเล่มาซื้อรถนะคะ มาซื้อรถกับพี่เครือวันค่ะ ที่อยู่ที่จังหวัดไหนให้พี่เครือวันบอกเองเลยค่ะ
อยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
อืม
วันนี้โอเล่โผล่มาถึงจังหวัดอะไรครับ ขอชัดๆเลยครับพี่
กำแพงเพชรค่ะ
อำเภอ
อำเภอพรานกระต่ายค่ะ
เอ๊ะตรงนี้ใกล้ๆวัดอะไรนะครับ
ใกล้ๆวัดคลองพิไกรค่ะ
ใกล้ๆวัดคลองพิไกรนะ
ของพี่ไกล
จะบอกว่าพี่เขาอะ เรามาตาม Google Map โอเล่เนาะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลูกค้าอยากรู้ว่า
ว่าคันไหน
มาซื้อรถอะไรวะเนี่ย ถูกไหม
<laughs>
พี่ <laughs> นั่งตามสบายพี่ ผมเดินไปเองพี่
พี่ไปดูเลย
อ่ะโอเล่ โอเล่แกนั่งเขียนเอกสารให้พี่เขาไป นี่ครับ ยาริสสวยๆเลย และคันนี้เดี๋ยวพอกลับถึงเต็นท์ เดี๋ยวไปรีวิวทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวกลับถึงเต็นท์แล้วเดี๋ยวไปรีวิวทีเดียวเลยครับ นี่ครับ มาซื้อกับมือลูกค้าเลยครับ ขับมาจากกรุงเทพครับ เรียบร้อยครับกำลังทำเอกสารให้ลูกค้าอยู่ครับ